ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Free Fire พี่ก็ได้ชุดใหม่มานะครับ ชุดฟรีนะครับ น่าจะหมดเขตแล้วมั้งครับ เอ่อ เดี๋ยวผมไปเชิญน้องผมก่อนนะครับผม เออ จะมาไหม ป๋าเบียร์นะครับ พี่ไม่โหดก็พอได้นะครับ ขำหน่อย <coughs> ไม่พูดมากเจ็บคอ นอนคนเดียว เพื่อนตาย เรามาเรามาเป็นกลุ่ม
Okay.
มันจะมีเลย
เฮ้ย เอา เอาเวรแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ลงไงเนี่ย
กระโดดลงมาเลย
ฮึบ โอ้ย เออ เกือบ
อุ้ยหมวกฟรี อ้าว
อ้าว เบอร์สามชอบฉายเดี่ยว เดี๋ยวนอนคนเดียว
โดดอะไรเมื่อกี้ ดีดโอ้ยโดดอีกแล้วเออเอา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  หมวกสาม เออเมื่อกี้ได้หมวกสี่ทำไมทำไมไม่เอาวะ โอ้โอเคโอเค แทบจะไม่ต้องทำอะไรละเฮ้ยหมวกหมวกอืมตะกี้เก็บหมวกสี่ปล่อยหมวกสี่ไปมีละมีเฮ้ยเก็บเร็วแล้ว อันนี้สุดจัดว่ะ ไอไอสวอ กับดักหนูว่ากับดักหนูแป๊บ
เฮ้ย
ได้เลือดข้างแล้ว แล้วแกมาแบบโอ้โห สิงกูยิงแล้วพอละชาร์จตรงนี้พอเจ็บ
ตายหมดแล้วมั้ง
ยังเห็นตัวหนึ่ง
ก็เนี่ยตัวเดียว เอ่อดู
ที่เห็นมันวิ่งออกไปตัวหนึ่ง
ตัดลง
ยิงแล้ว
เหรอ
อืม
มีมีกล่องดีไปนี้
ขอสกาแล้วกัน
เราเก็บของไอเดทมาแต่ก่อนนี้
เจอนี่สั่งก็บอกยิงไปเลย
เห็นเมา
Okay.
ปกตินี่ใส่ แบบถือสองมือยิงเลยนะ อันนี้ปืนมันหนักไงเลยถือมือเดียว
Wow.
กับตายกับเต่าดอกแดกดอกแดก
ยังไม่ได้คิวเลยน่ะ
นี่รอสาม เฮ้ยการนี่
ไหนไหนไหน
วะ
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังมีข้างหลังมี
บ้านเลย อยู่บนบ้าน
นั่นไงนั่นไง มันยิงอะไรวะเนี่ย
เข้าชาร์จแม่งเลย
ชาร์จเลยเหรอ
แตกเลย
อ้าว
หกร้อยแปดสิบ
บ้านไหนพี่เวียบ้านชั้นสองอ่ะ
เออชั้นสองเนี่ย
ยิงเข้าหัวเลย ยิงโผล่หัวออกมา
เจอมึงเจอ เยอะขนาดนี้มึงเจอ เอาขึ้นทางไหน <laughs> หาทางขึ้นไม่เจอ
มีคนขี่รถนี่ นะฮะเออ
เอาดิตุ้ยดิ
รถระเบิด อุ้ยลูกซองแป๊บ โอ้เน็ตปิงเก้าเก้าบวก ปิงขนาด น็อกยัง
เฮ้ยมันมาแล้ว แป๊บนึง
มีบิ๊กมา
มีชุบ มีชุบ
อ้าวหายไปไหน
เฮ้ยอ่ะ
หลังมีบิ๊กฟูดมานะ
จัดไป
พี่
ตายแล้วตายแล้ว
พี่ยิงล้มไม่ตัวหนึ่งตัวพี่ยิง
Okay.
รออะไรอ่ะวิ่งฟุตมา
พี่ยิงตายแล้วนะตัวตัวตัวเดียวพี่
น่ะเห็นบิ๊กฟูดมันจอดแล้วน่ะ
ไหนเฮียยิงแล้ว
ใช่เหรอ
เออ
ตายยัง
เนี่ยวิ่งมาเนี่ยเนี่ยเก็บศพอยู่นะ ขึ้นฟูดแป๊บ
คอยดูตายยกตีอ่ะ
เฮ้ยโดดลงไหมอ่ะ
เขาเอาสปอร์ต
อ๋อสปอต
ที่มันแรงเอ๊ะมัน
เอาไอ้ดอกนู่นมา
สปอต
บนต้นไม้มีก็
ฟูดโคตรหนืดเลยอะฟูดเขาอะ นี่ฟูดแพนด้าป่ะเนี่ย
แรงแข่งนะ
อุ้ยคน
ไหน
อยู่ในบ้านเลย นะหลายคนเลย
จะไปไหนต่อเนี่ย กินหวยบ้าน
อ้อมหลังวะ
ผมลืมสั่ง
มีเหลือตรงไหนไหม
หมูแม็กเหรอ
เฮ้ย อะไรลอยมาเมื่อกี้
ระวังนะบ้านหลายตัวเลย
ก็จอดไก่หลังบ้านนี่ทำไง
ตามแม่งเลย
มารอตุ้ย ปฏิบัติการรอตุ้ย
ไม่ใครอยากโดนพัดลมขยับมาเลย
Okay.
ระวังนะหลายตัวเลยนะ
มันอยู่สุดข้างบนสุดแน่นอนเลย
<laughs> เยอะเยอะเป็นไงกัด
เดี๋ยวเราเรียบร้อย
อย่าไปอย่าไปเดี๋ยวแตก
วันนี้ ทำไก่ใต้น้ำ เนี่ยไก่เราเนี่ย เออตรงนี้ไก่อ่อนน่ะ
ไม่ติดอะไรอ่ะโอ้ย
ทิ้งไม่หมด
อุ้ยอุ้ยขึ้นมาเลยพี่เดียวมันน็อกหมดมันเจ็บเจ็บหนึ่ง
ไว้เอา ไม่ไก่ทิ้งไม่ครับ มันตนอย่างเดียว
มีซัดนั้นเออเออเอออีกตัวเดียว
เหลืออยู่พอไปกิน ได้พอ
เออเปลี่ยนเปลี่ยนเฮ้ยระเบิด โอ้ยหนีหนีก่อน
มัน
โอ้ยตึงตึง
มันเจ็บหมดแล้ว
เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ตายตายยัง
ตายไอ้น็อก ล้มอยู่
ตัวไปช่วย
ตายแล้ว
ฮะ
ตายแล้ว
ระเบิดมา
เปลี่ยนแล้ว
โอ้ย
เห็นไหมปิ๊ก
กัดเอ้ยเมียเบียร์เบียร์เร็วเร็ว นั่นนะเออน่ะนั่นนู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 ่นข้างหลัง เบียร์เบียร์ยิงยิงยิงเบียร์ยิง
ไม่มีปืน
เย้เหี้ย
ใช้ปืนหนูใช้ปืนสไนป์ที่บอก
โอ้
มันไม่ตายกันเลย
เออไม่มีไอ้นี่เนาะ
โอ้ย
ไม่มีคนเบาอ่ะ
กูบอกแล้วครับ เสียเปรียบหมดเลยว่า
อ๋อออกเลยออกเลย
ตี้เลย
อุ้ยจะเอาที่หนึ่งให้ได้เลยทีนี้ ถือมาอย่างนี้
เกือบแล้ว